สวัสดีเช้านี้นะจ๊ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ นี่ เมื่อกี้คลิปหลุดนะ นี่เรามาเด็ดโหระพาที่แม่ปลูกไว้แล้วนะจ๊ะ FC ทุกคนเด้อนะคะ วันนี้เป็นวันกินเจนะคะ วันเชิญเจ้าวันแรกนะคะ แม่โทรมาบอกเมื่อกี้นี้นะคะ FC ทุกคนเด้อนะคะไปะวันนี้ไม่ได้แค่นี้พอนะ เดี๋ยวให้ไทยอุดรไปเก็บหลังบ้านแม่ปลูกไว้เยอะ ปลูกอย่างใดได้กินอย่างนั้น ขอบคุณแม่มากนะคะ ที่ปลูกใบโหระพาให้ เราจะเอาใบโหระพาไปทำอะไรไปดูกันเด้อ FC เด้อ นี่หลังจากใช้ไทยอุดรไปเก็บมา เต็มซามเลย FC <laughs> วันนี้เรามีกะทิชาวเกาะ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 แกะนะคะ FC มีไก่ แล้วก็มีหน่อไม้ส้มอ่ะเราจะทำอะไรกันมาดูเด้อ FC เด้อพี่นัทจะทำอะไรกิน นี่ หลังจากที่เราหาวัตถุดิบได้นะคะ FC เราก็มาผัดพริกแกงนะ เราจะมาแกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะนะนี่แล้วก็เคี่ยวไฟไปอ่อนๆ ผักพริกแกงเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่วันนี้เราแกงหม้อเล็ก เราไม่แกงหม้อใหญ่ เพราะเราอยู่กันสองคนตายายนี่เทคนิคของพี่นัทอีกอย่างหนึ่งเด้อ FC เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อนเด้อนะเดี๋ยวให้เขาเดือดก่อน เราจะใส่อะไรลงไปเด้อคอยดูเด้อนี่ มาผัดพริกแกงนะคะ FC ใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดหน่อยเด้อนะคะ เราทำน้ำไม่ต้องเยอะนะทำน้ำไม่ต้องเยอะทำน้ำนิดหน่อยอ่ะนี่ ใส่เกลือลงไปนะขออภัยที่ใช้มือแต่มือล้างแล้วนะคะล้างแล้วนะจ๊ะมือรสชาติเขาได้กลมกล่อมนี่ใส่เกลือลงไป เทคนิคของพี่นัทก็คือใส่เนื้อไก่นะคะ FC สับเพื่อให้แกงมันได้เข้มข้นนะแล้วก็ผัดลงไปนี่แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่หั่นชวบลงไปนี่เราต้องผัดเนื้อไก่ก่อนนะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เราก็จะปรุงด้วยนะคะ FC เกลือน้ำตาลปี๊บนะคะ FC เกลือน้ำตาลปี๊บเราไม่ต้องทำน้ำเยอะนะคะ ทำน้ำแค่ขลุกขลิกแล้วมันจะแซ่บมาก ผัดให้พริกแกงกับเนื้อไก่ นะเข้ากัน ค่อยๆผัดไป ค่อยๆเคี่ยวนะคะค่อยๆเคี่ยว นี่ว่าค่อยๆเคี่ยวไปเด้อ นี่เคี่ยวจนกะทิแตกมันแล้วเด้อ FC เด้อนี่เห็นไหม รอ ตอนนี้เราก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะลงไป ทำไม ไม่ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บจะเข้มข้นมากกว่ากันนะ FC นี่ แล้วก็เติมด้วยน้ำ นะคะลงไป น้ำไม่ต้องเยอะนะคะน้ำไม่ต้องเยอะ ทำแบบ แห้งๆนะคะ กิน เนาะ นี่แล้วก็ รอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่ง นะ รอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่ หลังจากเดือดปุดๆหน่อไม้ส้ม นะ FC ที่ได้มานะคะ FC เราต้มน้ำทิ้งแล้วเด้อ นะคะไม่ได้ ให้ดูตอนช่วงต้มน้ำทิ้ง นี่ บิดน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่ แม่ครัวแม่ไม่เลอะเด้อนี่เห็นไหมหนูทำความสะอาดเด้อ เกลี้ยงอยู่ นะ แต่ตูดหม้ออาจจะดำ วันนี้แม่กินเจแล้วแต่พี่นัทยังไม่ได้กินนะคะ วันนี้ขอกินชอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินเจ แล้วแต่คนนับวันนะคะ FC นี่ เรียบร้อยจ้ะใส่หน่อไม้ส้มลงไป นี่ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ FC นี่แกงหน่อไม้ส้ม เราไม่ได้กินมานานแล้วนะ FC แกง แดงเขาเรียกแกงแดงเขาเรียกแกงอะไรนะไอ้ แกงหน่อไม้ส้มนะคะขอชิมหน่อยเด้อนะคะ ใครทำเนี่ยอร่อยจริงๆไม่มีใครยอตัวเองก็ได้นะคะ FC ใส่ลงไป เพื่อสีสันและหน้าตา นี่ใส่พริกลงไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อหน้าตาอันสวยงาม ของเรา แล้ววันนี้เราก็มีกับข้าวก็มีแกงหน่อไม้ส้มนะคะกับทอดปลานะคะ FC ที่ลุงพรให้มานะคะ แต่ทอดเดี๋ยวเรามาทอดปลาลุงพรกันเด้อลุงพรให้ปลามาแล้วก็มีปลาสลิด เนาะ นี่ เอายัง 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 นี่ หน่อไม้ก็สุกแล้วนะ หน่อไม้มันสุกแล้วนะ FC ไม่ต้องใส่ไอ้นี่เยอะแยะมากมาย แต่ต้มไปสักพักหนึ่ง เพื่อให้น้ำแกงมันเข้าเนื้อนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง นี่แหละจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มนะคะ เช้านี้ของพี่นัทกับพี่เพชรเด้อ FC เด้อ เห็นไหม เราไม่ต้องทำน้ำเยอะนะคะ FC มันจะไม่เข้มข้นแล้วมันจะไม่อร่อย เราทำน้ำแค่นี้นะคะ พอแล้ว อันนี้ก็จะได้กินถึงเย็นเลยนะคะ FC นี่นะ ทำไว้ หิวเมื่อไหร่ก็กินนะ เพราะวันนี้ไม่มีอะไรจะทำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมา เดี๋ยวเราก็จะทำ ถ้ามาก็เราจะทำให้กินนะคะ FC ไม่มาลุงพรก็อดกินนะ หนูบอกนะ นี่นะ ขอบอกว่านะ เด็ดมากนะ เด็ดมาก นี่ เด็ดไปเรื่อยๆ ใส่นี่ไปเลยจ้า ใบโหระพานะคะ ที่เราเก็บมาจากหลังบ้านเรา ปลูกอย่างใดก็ได้กินอย่างนั้นนะคะ FC โอ้ยเนาะ แค่นี้ก็ฟินแล้วจ้ะ กับข้าวรอบเช้าของเรานะคะ ทีเถอะ นี่ ข้าวเช้าจ้ะ มากินข้าวกันเด้อ FC เด้อ เอาถ้วยมาเด้อ มาตักแกงเอาเด้อนะคะ มาพี่ๆ กินข้าวกันเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ ทอดปลาอีกอย่างหนึ่งนะ พี่น่าจะทอดปลาอีกอย่างหนึ่งก็โอเคแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปชมไลฟ์ให้พี่นัทนะคะ นี่เมนูง่ายๆ สำหรับเช้านี้จ้ะนะคะ มากินข้าวกันเด้อ เอาข้าวมา เอาข้าวมานะ เอาข้าวมาเร็วๆๆ เอาข้าวมานะคะ มากินข้าวกันเด้อ ขอบคุณค่ะ